レイモンド。お前レイモンドだな。
ふん。ビーエスエーエーか。お前らに用はない。
エフビーシーこそなぜここに。質問に答えろ、レイモンド。
いつまで同僚気取りだ。ビーエスエーエーに答える義務はない。
今互いに揉めている場合じゃないわ、私たち。
笑わせるな。どうせ脱出もできない上に敵が見えないって話だろ。
レイモンド、そこを動くな。
見えないなら必死であがいてみせるしかないだろう。
ครับ สวัสดีครับ
エフビーシーまでがクイーンゼノビアよ。
อ่า
この船で一体何が。
情報がなさすぎる。船内の調査を続けるほかないな。
อ่า
やれやれだ。
โอเค เรากลับมาเล่นจิวอีกครั้งหลังจากที่ไปย้อนเรื่องของปาร์เกอร์ กับไอ้ ผู้ชายคนเมื่อกี้ที่ชื่อเรมอนในอดีตเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว อ่า ทีนี้เมื่อกี้มันให้ทำอะไรวะ ให้สำรวจไอ้สะพานเดินเรือ เราก็จะไปสำรวจ เอ๊ะ มีศัตรูเปล่า มีอะไรเปล่า ไม่มี โอ้ เจอกระสุน สมุนไพร สแกนด้วยเจเนซิสไม่มีของให้เก็บ กดลิฟต์ ไม่ ลิฟต์ยังไม่ทำงาน ลองกลับไปดูอีกที ไม่มี โอเค คงยังไม่มีศัตรูมั้ง เอ๊ะ มีเสียง จะอยู่ซ้าย อ๋อ อยู่ด้านซ้าย เราก็ลากมันมาให้ มาอยู่ใกล้เลยให้เรมอนช่วย เอ้ย ให้ปาร์เกอร์ช่วยยิงด้วย แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้เกมนี้ศัตรูมันไม่ค่อยทำร้ายไอ้ partner เราจังเลยเนี่ย จะมุ่งตรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ partner เนี่ยมันยิงตายได้หรือเปล่า คือเหมือน partner เรามีเอาไว้ยิงต่อนะคะ คนที่จะยิงฆ่าได้คือต้องเป็นผู้เล่นตัวเราเท่านั้น เออ ก็ฆ่าแล้วก็สำรวจเอาเก็บค่าเจเนซิสไปเอาสมุนไพรถึงจะมีสามอัน แต่ผมว่าเก็บเพิ่มเอาไว้ก็ไม่เสียหาย ห้องนี้ถ้าเป็นประตูอย่างนี้คิดว่าน่าจะยังเปิดไม่ได้ ใช่ ยังเปิดไม่ได้เฮมมาร์ก เรายังไม่มีกุญแจ ไปสำรวจอีกด้านก่อนนะกัน เปิดเข้าไป เหมือนจะเป็นห้องประชุม อ๋อ ได้เฮมคีย์เอาไว้เปิดไอ้พวกกุญแจไอ้ห้องของเมื่อกี้ อ๋อ เซฟต้องใช้ card reader มีกระสุนเก็บไปก่อน ระเบิดไอ้ decoy ระเบิด grenade เราเหลือลูกเดียว ฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนกลับมามาใช้ decoy แทน custom part เดี๋ยวคงต้องย้อนกลับไปไอ้ตรงตู้ไอ้กล่องอัปเกรดอาวุธปืนเรา ไอ้กระสุน shotgun นี่มีแจกแต่เรายังไม่มีปืน shotgun เลย เดี๋ยวคงมีไอ้เหรียญตาอะไรนั่นให้เราเก็บอะมั้ง เดี๋ยวนะ มีศัตรูปะวะ โอเค ไม่มี ไปสำรวจไอ้ห้องที่เมื่อกี้ต้องการไอ้เฮกุญแจเฮม โอเค เปิดเข้าไป มีศัตรูไหม ไม่มี ใช้เจเนซิสสำรวจ ไม่มีปฏิกิริยา เก็บกระสุนกัน handgun ตอนนี้เรา อ้อ จาก part คราวก่อนเราเก็บไอ้ซองเก็บกระสุนได้เพิ่ม ทำให้เราสามารถเก็บกระสุนได้มากขึ้น ไดอารี่เหรอ เอาเป็นว่าไม่ผมไม่สนใจแล้วกัน เพราะไม่เคยจะได้อ่านอะไรเลยกับเขาไอ้พวกไดอารงอารี่หรือโปรไฟล์เนี่ย ไอ้เหรียญตานี้คิดว่าน่าจะเอากลับไปใส่ไอ้ห้อง shotgun นะฮะ มีโปรหนังสือสมุดบันทึก ถ้าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับไอ้เรือควีนซิโนเบีย ไม่รู้มีอะไรหลักใจความอะไรสำคัญหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าปล่อยมันไป อ่า ศพใครอะเนี่ย เฮ้ย หันหน้ามาคุยกันหน่อยดิ อี โอ้โห หนอนแมลงแม่งเต็มไปหมด ดูน่าจะตายมาหลายวัน ลองใช้เจเนซิสสำรวจดิ ฮะ มีไอเทมอยู่ในท้อง เอ่อ คุณ คุณมึงครับ มึงกินกระสุน shotgun เข้าไปหรือไงครับ แล้วฆ่าตัวตาย หรือยิง shotgun ใส่ท้องแตกตาย แต่กระสุนมันคาท้องเอากลับมาใช้ได้เหรอ
ジル、待てよ。ここに船内の地図があるぞ。
เอ้า อ๋อ มีปาร์เกอร์เรียกให้กลับมาเก็บแผนที่เรือ ขอบคุณปาร์เกอร์ที่เงี้ยที่มีประโยชน์ในเวลาอย่างนี้
ホールに行けば非常用通信室があるみたいね。
อ่า ทีนี้เราได้กุญแจแล้วเราคงจะย้อนกลับไป
非常用通信室に行ってみるか。本部と通信できるかもしれん。
ไอ้พวกประตูที่เราเคยเปิดไม่ได้ Communication Room แล้วมันคือห้องอะไรวะ กลับมาที่สะพานเดินเรือ คงไม่มีศัตรูมั้ง
にしてもレイモンドのやつどこに消えたんだ。
パーカー、あなたとレイモンドって。
後輩だ。昔はな。それだけの話さ。
ไม่มีปฏิกิริยา ย้อนกลับทางเดิม โอ้โห มายืนรอต้อนรับเลยเหรอ ปาร์เกอร์ ช่วยยิงหน่อย ปาร์เกอร์ วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อน ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก ยิงตัว ยิงหัวไหล่ อ้าว จะยิงหัวซ้ำตายซะก่อน โอ้ อ่อนแอวันนี้คิด สำรวจได้ไม่เจ็ด จะครบแล้ว จะครบแล้ว เดี๋ยวจะได้สมุนไพรมาเพิ่มแล้ว อ่า ไอพวกกล่องล็อกเกอร์พวกนี้รู้สึกจะสำรวจไปแล้วมั้ง ก่อนที่จะจบ part ไอ episode ที่แล้ว อ่า กลับมาที่ลิฟต์ อย่างแรกที่ผมจะไป เราจะไปชั้นล่างกัน อ้าว ปาร์เกอร์ ขึ้นมายังวะ ไม่เป็นไรมั้ง คงเกมคงไม่ใส่รายละเอียดมาก ถึงขนาดว่าต้องรอปาร์เกอร์เข้ามาในลิฟต์ แล้วค่อยกดลิฟต์ไป เราจะไปชั้นล่างเพื่อจะไปอัปเกรดอาวุธ จากการที่ได้ custom part โอโอลงลิฟต์ทีก็กระตุกทีนึง เฮ้ย ปาร์เกอร์ ไม่ได้ตามมาจริงๆเหรอเนี่ย ไม่จริงนะ เฮ้ย เฮ้ย ใส่ใจรายละเอียดอะไรกันตรงนี้วะเกม เดี๋ยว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 ผมว่าปาร์เกอร์มันน่าจะ warp ตามมามา ได้ fire rate เพิ่มขึ้น damage level สอง เอา damage บวกสอง fire rate ใส่ไป เที่ยวนี้ปืนสั้นเราก็จะดี handgun เราก็จะดีขึ้น ตรงนี้สำรวจไปยังวะ ยังอันเนี้ย ได้กระสุนอีกสามนัด โอ้โห ตกใจหมดเลยปาร์เกอร์ ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้ตามมา อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมา อ่ะ ต่อไปผมก็จะกลับไปไอ้ เอา shotgun shotgun มันอยู่ตรงไหนวะ Beast Upper Cabin นะมั้ง ปาร์เกอร์ตามมาปะวะ มีศัตรูปะเนี่ย เดี๋ยวคงโผล่มาเองอะมั้ง ห้องสามศูนย์สาม ใช้ helm key เปิดแล้ว เปิดเข้าไป โอ้ ตกใจมึงตลอดเลยไอ้ปาร์เกอร์เอ้ย มีบางอย่างอยู่ใต้เตียง กดสำรวจ เออ custom part แบบใหม่ไง มีโปรไฟล์ให้เก็บ โน้ตในห้องสามศูนย์สาม เอาเป็นว่าไม่ไม่สนไม่ใส่ใจอะไรมากแล้วกัน รูปสะสมได้การสำรวจได้ไหม มีอะไรสำรวจได้เพิ่มอีกหรือเปล่า ตู้ ตู้มีอะไรซ่อนไหม ไม่มี เตียง เตียง ไม่มีอะไร เดี๋ยวเอา shotgun เสร็จแล้วแล้ว เดี๋ยวว่าผมกลับไปเอาไอ้นี่ดีกว่า แล้วห้องที่มี shotgun มันห้องไหนวะ ใช่ปะวะ เดี๋ยวนะ ถ้าสำรวจห้องนี้ไป ไอ้ห้องต่อไปมันห้องอะไรวะ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ เริ่มสับสนจำทางไม่ค่อยได้ น่าจะห้องนี้อะมั้ง เอ๊ะ ไอ้นี่มันห้องที่เราจิลฟื้นขึ้นมานี่ อ่ะ ยิงตูด อ่ะ ยิง เออ อัปเกรดปืนมาตายง่ายขึ้นทีเดียว โอเค ได้สมุนไพรเพิ่มแล้ว ใช่เลยทีวีแตกเราผมเข้ามาทำไมเนี่ยเอามาเปลืองกระสุนชัดๆถ้านั่นต้องไปทางนี้เออคงไม่ใช่เจอไอ้ตัวอัปเกรดอีกนะตรงเนี้ยไม่มีเปิดประตูไปตรงนู้นนะเลี้ยวซ้ายมั้งไอ้นั่นมันตู้เซฟต้องใช้ card reader คงไม่มีศัตรูมั้งโอเคไม่มีเปิดเข้าไปเอากระสุนเอาปืน shotgun ไม่มีอะไรให้สำรวจเอาไอ้เหรียญที่เราได้มาใส่โอเคปลดล็อกเราได้ shotgun แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาเซอร์ไพรส์เป็นกลายเป็นว่ามาเป็นหนูทดลองปืนเลยเราเก็บกลับไปได้ไหมไม่ได้แสดงว่าคงไม่มีประโยชน์อะไรมั้งไอเหรียญตานี้เออมีกระสุนแทนกันเก็บเก็บเก็บเอาย้อนกลับไปลงลิฟต์เพื่อจะไปอัปเกรดปืนโอ้ไกลจังวะใช่เปล่าวะทางนี้น่าถ้าทำไม่ผิดทางนี้มั้งประตูลงลิฟต์เลี้ยวขวาตรงไปโอเคถึงละลิฟต์กว้างๆอย่างนี้ไม่ค่อยไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรหรอกอ่า lower cabin โอเคเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าไอ้ custom part สีทองนั้นเอามันคืออะไรอ่ะสำรวจอัปเกรด burst เอาไอ้ damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่เราเก็บได้คือเอาใส่ไอ้นี่ไป shotgun แล้วเอา burst อืมใส่ได้เปล่าวะใส่ได้มันจะเหมาะกับไอ้นี่หรือเปล่าวะ handgun เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวได้ทดลองยิงเองอะทีนี้ย้อนกลับไปไอ้ทางเดิมคงไม่มีศัตรูมั้งฆ่าไปตั้งเยอะ ไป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  น่าจะเป็นไอ้ประตูไอ้ห้องอาหารกลางอะมั้ง ที่เราไปไม่ได้ เอ๊ะ เออ ที่มี ขึ้นว่าเปิดไม่ได้ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะต้องการไอ้นี่มั้ง card reader จริงด้วย โอเค แล้วก็น่าจะถึงจุดหมายเอาแล้ว เข้าไปจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เปล่า เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย รุ่นอัปเกรดเหรอ ติดอาวุธบิน อ่า อ่ะ ยิงได้สองนัด อ่า ตาย แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการเปลือง ส่วนไอ้ตัวด้านบนนี่ไม่ทำอะไร เอาเป็นว่าเราจะไม่สนใจมันนะกัน เพราะฆ่าไปก็ได้แค่ไอ้ค่าเจเนซิสนิดๆหน่อยๆ เปลืองกระสุน ไอ้ประตูนั้นไม่รู้ว่ามันเปิดได้หรือเปล่า เก็บกระสุนแทนกันก่อนนะ เออ ปาร์เกอร์ไหนๆก็ว่างก็ยิงเพื่อนไปแล้วกัน ขณะนี้เราก็จะไปสำรวจไม่ใช่ เป็นสัญลักษณ์โคอาเนต โอ้ยิงช้าอย่างนี้ อ่า ตายไหม โอเค ตาย กลายเป็นว่าไอ้ปาร์เกอร์ยิงเรียกให้มันลงมา เอาฆ่าไปก็ดีจะได้เวลากลับย้อนกลับมาเราก็จะได้ไม่เจอไม่ต้องเจอมันอีก ปาร์เกอร์เข้ามายัง เข้ามาแล้ว กดลิฟต์ไปต่อ กดไปต่อ เอ็ดเอ็ดอืมโอ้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 โหลดโหลดโหลด frame rate ตก โอ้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 โห ฮอกลาง คงจะต้องสำรวจกันหน่อยอะ
さすがは金持ち船だ。ちょっとしたオペラハウスみたいだ。
อืม เป็นโอเปร่า
で、非常用通信室はどこだ？
ให้ไปห้องเพอไอพลังงาน ห้องเครื่อง แต่เอาเป็นว่าเราจะยังไม่รีบไป เราจะต้องสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรให้เก็บบ้างไหม นั่นไง Custom Part เพิ่ม ไอ้ตรงนี้มีลิฟต์ ลิฟต์ยังไม่สามารถใช้การได้ เหมือนว่าพลังงานยังไม่มี ยังไม่มีพลังงานเข้า เจเนซิสยังไม่พบปฏิกิริยาอะไร ไม่ใช่ เดี๋ยวจะต้องหากุญแจอันใหม่ กุญแจที่เรามียังไม่สามารถเปิดได้ และไอ้ลิฟต์นี้ด้านในมีให้เป็นลิฟต์แก้วด้วย แล้วประตูนั้นอ่ะ ผมก็ว่าไม่น่าจะยังเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องอะไร อ๋อ ไอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่กล่อง ผมดูผิด เปิดได้ด้วย อ๋อ ประตูที่เรามาเปล่า ไม่ใช่นี่ เราคือออกมาจากชั้นสอง เฮ้ย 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 เปิดก่อน ลองเปิดดิ มันจะไปโผล่ไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดเราไปอยู่ชั้นสองนี่นะ งั้นประตูนี้จะไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ ลีลาจังเนาะประตู ที่ไหนอะเนี่ย มีประตูไปต่อ เอาเป็นว่าลองลงไปสำรวจด้านล่างกัน มีกล่องเหมือนว่ากล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนผมได้ยินเสียงอะไร เฮ้ เสียงเหมือนเสียงร้องอะไรบางอย่าง ประตูนี้เปิดไปได้ด้วยเว้ย โอ้โห เสียงไม่ค่อยชอบมาพากลเลย กระสุนไรเฟิลแต่ เอ่อ ตัวปืนนะครับ กระสุน handgun เต็มแล้ว หน้าต่างเปิดไม่ได้อีก ไป ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเลยอะ แต่ก็ต้องเข้าไปอะวะ โอ้ ไอตัวยิงได้เอ้ย โอ้ โยกหลบ โยกหลบมาโดน หลบ เป็นไงอะ ไม่โดนนะ ยิงไม่โดนเลยดิ ปาร์เกอร์ครับ ยิงหน่อยดีครับ ปาร์เกอร์ เอ้ย แทงดิ ยิงปาร์เกอร์ดิ เอ้ย ใจคอนี่จะยิงแต่จิวอย่างเดียวเลยใช่ไหม ไม่ยิงปาร์กงปาร์เกอร์เลย ไอ้นั่นรู้สึกเป็นตัวตีมั้ง เดี๋ยวผมไปยิงใกล้ๆดีกว่า ถ้ายิงไกลๆรู้สึก ยิงตัว ยิงหัวไหล่ ยิงหัว อ้าว เฮ้ย เข้ามาใกล้ ปาร์เกอร์ อย่าขวางดิ ไม่ ไม่ช่วยอะไร อ๋อ อ้าว ยิงตายได้ด้วย โอเค เอ ไอ สามารถยิงตายได้ ไอเอา ผมก็นึกว่าแม่งจะต้องให้เรายิงตายอย่างเดียว สมุนไพรเต็ม ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรา ไอ้เบิร์ดนี่มันจะทำให้เราเปลืองกระสุนมากขึ้น
どこもかしこも化け物だらけだな。
この船にもう生存者はいないの？
ผมรู้สึกว่าระยะมันไกลอย่างนี้ ผมว่าน่าจะเอาไป ถ้ามีไรเฟิลนี่คงสบาย แต่ยังหาไรเฟิลไม่เจอ ลอง magazine เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะเอา burst ออกดีกว่า แล้วใส่ให้มันบรรจุกระสุนได้มากขึ้น ไม่ใช่ดีกว่า อ๋อ เออ ถูกแล้ว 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 โอเค เที่ยวนี้เราจุได้เพิ่มอีกสองนัด ขอขอบคุณมาก มันเสียงอะไรวะ เออ เออ มันเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห คือ อ่ะ ทำใจเปิดไม่ลงเลย แล้วมีไอ้พวกแบบถังกงถังแก๊สเนี่ย คือมันจะต้องเป็นศัตรูระดับบอส อะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วต้องใช้แบบยิงให้ยิงถังแก๊ส ให้ระเบิด ใช่หรือไม่ shotgun เราก็ยิงได้แค่สี่ทีละสี่นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสำรวจทำมือทางหนีที่ไล่ก่อน ก่อนที่จะไปสู้กับมัน กระสุน handgun สมุนไพรมีห้ากระสุน shotgun มี กระสุน shotgun เต็มแล้ว เดี๋ยวต้องใช้กระสุน shotgun ให้หมดก่อนแล้วกัน มันก็มีไรแต่ผมยังหาไรเฟิลไม่ได้ อืม เอาวะ เตรียมพร้อมละ ทำใจพอ รับได้ละ จะมายังไงก็มา มัน มันพูดได้ด้วย โอเค โอ้โห โอ้โห ไอ้อ้วน เวนดันไปยิงระเบิดกับไอ้ตัวแบบนี้ โอ้โห โอ้ ศัตรูเยอะแยะไปหมด ผมว่าถ้าเกิดเราไม่ฆ่าไอ้นั่น มันคงไม่หมดนะมั้งเนี่ย โอ้หนีก่อน เอ้ยทางตันบัดซบ เปลี่ยนไปใช้แทนกันดีกว่า เอ่อปาร์เกอร์ครับปาร์เกอร์ทำไงครับ ช่วยทำตนมีตัวมีประโยชน์หน่อยครับ ปาร์เกอร์ล่อไว้ปาร์เกอร์ล่อไว้ โอ้ทางตัน เอ้ยระเบิด decoy ทำงานดิ เวียนแล้ว โอ้หนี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  ลงได้ไหมลงได้อย่างนี้ เดี๋ยวแล้วระเบิดมีเหลือไหม มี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  ระเบิดก็หมด shotgun นี่ก็เบาเหลือเกินโอ้หนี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  เก็บสมุนไพรก่อน เราจะคงต้องล่อมันไปที่ไอ้ระเบิดเออปาร์เกอร์ครับทำตัวมีประโยชน์หน่อยสิโว้ย ขอร้องอะปาร์เกอร์เอ้ย อันนี้เป็นถังแก๊สถังสุดท้ายแล้วมั้ง